มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับ สำนัก ปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งใน ประเทศจีน เป็นสำนักที่มีชื่อ คนก็จะ มาปฏิบัติกัน มาขอ ปฏิบัติ กับเจ้าสำนัก มีคนหนึ่งบอกว่าอยากจะมา ปฏิบัติธรรม เพื่อจะได้พ้นทุกข์ เจ้าวาดก็บอกว่างั้นก็ ไป ทำงาน ผ่าฟืนหาบน้ำทำความสะอาดในครัว ช่วยงาน ต่างๆในวัด คนหนุ่มนี่ก็ไป ทำได้ อาทิตย์เดียวก็ มาขอลาบอกว่า ขอไปดีกว่า ไม่ได้มาปฏิบัติธรรมเลย คนที่สองก็ มาด้วยความตั้งใจ เหมือนกันมีความกระตือรือร้นอยากจะปฏิบัติธรรมให้พ้นทุกข์เจ้าวาดก็ให้ไป ผ่าฟืนหาบน้ำทำความสะอาดวัดก็อดทนทำไปได้2 อาทิตย์ก็เลิก ด้วยความผิดหวังว่าไม่ได้ปฏิบัติธรรม อันนี้ก็น่าคิดนะว่า ทำไมเจ้าวาดถึงให้ไป ผ่าฟืนหาบน้ำไปเก็บกวาดทำความสะอาดบริเวณวัด ทำไมไม่ให้ไปนั่งปฏิบัติธรรมนั่งหลับตา เจริญสมาธิ ก็อาจจะเป็นเพราะว่า อยากจะดูใจว่า คนหนุ่มเหล่านี้นี่ มีความตั้งใจจริงหรือเปล่ามีความเพียรมีความอดทนไหม เพราะว่า บางทีมาก็อยากจะพ้นทุกข์แต่ว่าไม่มีความตั้งใจ หรือว่าเจ้าสำนัก อาจจะ เห็นว่า พวกคนหนุ่มไฟแรงอันนี้ ถ้ามีความกระตือรือร้นมากไปก็จะเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติธรรม เพราะว่า มีความอยากมาก จะมีความอยากที่จะบรรลุธรรมไอ้ความอยากนี่แหละก็เป็นตัวสกัดกั้น การปฏิบัติธรรมเป็นอุปสรรค ก็ให้ไป ผ่าฟืนหาบน้ำจะได้ ลดความกระตือรือร้นลงไฟก็จะได้ค่อยๆบรรเทาเบาบางไป ในสมัยพุทธกาลก็มีเรื่องทำนองนี้เรียกว่าให้ไป เวลามีใครที่กระตือรือร้นที่จะมา ฟังธรรม บางทีพระพุทธองค์ ก็จะไม่รีบแสดงธรรมให้ทันที นะจะผัดผ่อน อย่างพาหิยะนี่เคยเล่าให้ฟัง เคยสำคัญตัวว่าเป็นนักเป็นอรหันต์ แต่ตอนหลังก็ มารู้ตัวว่าไม่ใช่ ไอ้ที่บำเพ็ญตบะนั่นมันก็ ไม่ได้ช่วยให้ เกิดปัญญาพ้นทุกข์เลย และเมื่อได้ยินว่าพระพุทธเจ้า เป็นพระอรหันต์ที่ ตรัสรู้ได้ด้วยพระองค์เอง พาหิยะก็ตามไปหาพระเจ้าที่เมืองสาวัตถี ตามเรื่องก็ว่าเดินไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยเช้า สายบ่ายเย็นกลางคืนก็ไม่ได้นอนเดิน ระยะทาง120โยชน์ได้มั้งไม่ได้หยุดเลย มาพบพระเจ้าขณะที่กำลังบิณฑบาตเช้าตรู่ พาหิยะก็เข้าไปขอให้พระเจ้าแสดงธรรม พระพุทธองค์ก็คงเห็นว่าพาหิยะนั้น เพิ่งเดินทางมาใหม่ๆแล้วก็ ขณะที่กายนี่เหนื่อยแต่ใจนี่ยัง มีความกระตือรือร้น มากเกินไปนะ ความกระตือรือร้นเนี่ย รวมทั้งความเพียรมากๆนี่มัน ทำให้ใจนี่ไม่สงบพอ ไม่สงบไม่นิ่งพอที่จะ ฟังแล้วก็ใคร่ครวญธรรมะ เพราะว่าการที่จะมีปัญญาเห็นธรรมบางครั้งก็ต้องอาศัย สภาวะจิตที่เอื้อ ที่สงบที่มีสตินะพระเจ้าก็ ปฏิเสธไป พาหิยะก็ขออีก พระเจ้าก็ปฏิเสธเป็นครั้งที่สอง พาหิยะก็ขอเป็นครั้งที่สาม เพราะ บอกว่าก็ อะไรอะไรก็ไม่แน่ไม่นอน ถ้าว่าไม่ได้ฟังธรรมของพระเจ้าก็อาจจะไม่มีโอกาส พระเจ้าก็เลยแสดงธรรมสั้นๆว่าเมื่อเห็นก็สักแต่ว่าเห็นเมื่อ ได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยิน ได้กลิ่นก็สักแต่ว่าได้กลิ่นได้ลิ้มรสก็สักแต่ว่าได้ลิ้มรส ได้ สัมผัสก็สักแต่ว่าได้สัมผัสแม้เมื่อมี จิตรู้ในอารมณ์ต่างๆก็สักแต่ว่ารู้ เมื่อนั้นตัวเธอจะไม่มี ทั้งในโลกนี้และในโลกหน้าและเราก็ระวังโลกทั้งสอง เมื่อนั้นแหละก็จะถึงที่สุดแห่งทุกข์นั้นก็ตามไม่กี่ประโยคอย่างนี้แหละ พายะก็ตอนนั้นก็ เรียกว่าสภาวะจิตก็เริ่มเข้าที่แล้วนะหลังจากที่ถูกปฏิเสธมาสองครั้ง พอพระเจ้าแสดงธรรมสั้นๆก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ทันที ได้ช่วยเป็นเอตทัคคะที่บรรลุธรรมได้อย่างรวดเร็ว โดยถ้อยคำไม่กี่ประโยค นะพายะก็พอบรรลุธรรม ก็จะไปบวชอุปสมบทกับพระพุทธเจ้า ก็รีบไปหาบาตรไปหาจีวรมา แต่พอออกจากพระเจ้าไป ไม่ทันไรก็โดนบัวขวิดตาย ก็นับว่าพายะ เหตุผลที่พายะได้พูดได้อ้างกับพระเจ้าว่า อยากจะพระเจ้าแสดงธรรมในเวลานั้นทันทีเพราะอะไรอะไรก็ไม่แน่นอนก็เป็นจริง อันนี้ก็ เล่าเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อให้เห็นว่าใจที่พระพุทธองค์ได้ทรง ปฏิเสธพายะถึงสองครั้งนี้ก็ เพราะว่าพายะนั้นตอนนั้นมีความตั้งใจมาก พระองค์ก็เลยผัดผ่อนทิ้งระยะไว้เพื่อให้ใจได้สงบลง อันนี้ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ เจ้าวาดในสำนัก ปฏิบัติธรรมที่ว่าซึ่งคงจะเป็นสำนักเซนเนี่ย ก็ ไล่ให้ ลูกศิษย์นี่ไปผ่าฟืนทำครัวหาบน้ำ ซะก่อน เพื่อให้ใจได้สงบลง แล้วก็มีความพร้อมสำหรับการที่จะปฏิบัติธรรม ก็ได้ หรือว่า จริงๆ เจ้าวาดก็ เห็นว่าไอ้การผ่าฟืนหาบน้ำนี่มันก็ปฏิบัติธรรมอยู่แล้วอยากจะมาปฏิบัติธรรมไม่ใช่หรือก็ไปปฏิบัติธรรมซะเลย นะ ผ่าฟืนหาบน้ำ อันนี้แหละก็ปฏิบัติธรรม แต่ว่า ลูกศิษย์นั้นไม่เข้าใจ เพราะคิดว่าการปฏิบัติธรรมนั้นมันต้อง นั่งอยู่ในห้อง หลับตา พอให้ไปทำงานเขาก็เลยผิดหวัง บอกไปที่อื่นดีกว่าอันนี้ก็ เลยพลาดโอกาส อันนี้มีคนที่สามมา คนที่สามนี้ ไม่ได้มาปฏิบัติธรรมหรอกบอกว่าจะมา ขอ ทำงาน แลกข้าวแลกน้ำ เพราะว่าไม่มีที่ไปอยากจะขอพักอาศัยที่วัด นะจะทำงานแลกข้าวแลกน้ำแล้วก็ ที่พักด้วย ไม่รู้เรื่องธรรมะอะไรเลย เจ้าสำนักก็ให้ไป ผ่าฟืนหาบน้ำ แต่ว่า ก็ได้บอกทิ้งท้ายไว้ ว่าจะทำอะไรก็ตามก็ให้ทำ ด้วยความใส่ใจให้ใจ อยู่กับสิ่งที่ทำ ชายหนุ่มคนนี้เขาก็เป็นคนตั้งใจเป็นคนที่ว่าง่าย เจ้าว่าให้ทำอะไรก็ทำอย่างที่เจ้าว่าเจ้าสำนักได้บอกไว้จะให้ทำให้ไปตักน้ำผ่าฟืน นะทำความสะอาดกวาดลานวัดก็ทำทุกอย่าง แล้วก็ทำอย่างที่เจ้าวาดได้บอกคือทำอะไรก็ตามก็ให้ใจอยู่กับสิ่งนั้น ที่จริงเจ้าวาดก็แนะนำทุกคนนั่นแหละ ในเรื่องของการให้เอาใจใส่อยู่กับสิ่งนั้น นะแต่ว่า เนื่องจาก สองคนแรกนี้ต้องการมาปฏิบัติธรรม ไม่ได้ต้องการจะมาทำงานแล้วคิดว่าการทำงานนั้นไม่ใช่ปฏิบัติธรรมก็เลยไม่ได้ใส่ใจอะไรก็ทำด้วยความ จำยอม รอว่าเมื่อไหร่จะได้อาจารย์จะได้ให้ไปนั่ง ปฏิบัติธรรมสักที ก็เลยไม่ได้ใส่ใจ ไม่ได้ทำตามอย่างที่เจ้าสำนักว่า แต่ว่าคนที่สามนี่เขา เนื่องจากเป็นคน ซื่อนะก็ทำทุกอย่างที่เจ้าว่าสั่งรวมทั้งเอาใจไปใส่กับงานด้วย ปรากฏว่าทำได้ไม่นานก็บรรลุธรรม เพราะว่าทำแล้วนี่ทำไปทำไปใจก็เป็นสมาธิมีสมาธิก็กำหนด ทำแล้วก็ตามก็ใจก็กำหนดอยู่รู้อยู่กับสิ่งนั้น จากสมาธิก็นำไปสู่การมีสติจากมีสติก็นำไปสู่ปัญญารู้ธรรม คนที่สามนี่ไม่ได้ตั้งใจจะปฏิบัติธรรมเลย ไม่ได้ตั้งใจจะบรรลุธรรมแต่ว่าทำไปทำไป ก็บรรลุธรรมได้การบรรลุธรรมโดยที่ไม่อยากไม่ได้ตั้งใจนี่ มันไม่ใช่ว่า เป็นเรื่องประหลาดพิสดาร หรือเป็นไปไม่ได้ พระจุลปันธกะก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง พระจุลปันธกะนี่ เป็นพระที่ปัญญาทึบ ให้ท่องจำ คาถาสั้นๆก็ท่องไม่ได้ จนถูกพี่ชายไล่ออกไปจากวัด จุลปันธกะก็ เสียใจ นั่งตาละห้อยอยู่ที่ประตูวัด พระพุทธเจ้าเห็น ก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น พระพุทธเจ้าเห็นว่าพระจุลปันธกะนี้มี อินทรีย์ ที่จะเข้าใจธรรมะ ก็เลย หาวิธีง่ายๆ ให้พระจุลปันธกะ เอาผ้าขาว ผืนหนึ่งให้ แล้วบอกว่าให้ลูบคลำผ้านี้ลูบไปเรื่อยๆนะ อย่าไปหยุด ลูบไปก็พิจารณาบริกรรมไปด้วยนะ ว่า ผ้าเปื้อนฝุ่นผ้าเปื้อนฝุ่นละโชหรนังละโชหรนังสั้นๆแค่นี้แหละ พระจุลปันธกะก็ทำตามก็ไม่ได้คิดอะไรพระพุทธเจ้าสั่งก็ทำเพราะไม่งั้นก็ต้องออกจากวัดไป ใจนี่ก็ยัง พึงพอใจในเพศบรรพชิต ก็ลูบคลำผ้าเช็ดหน้าลูบไปลูบไปก็ พิจารณาไปละโชหรนังละโชหรนังเมื่อลูบไปลูบไปเป็นชั่วโมงเป็นชั่วโมง ผ้าที่ขาว ก็เริ่มคล้ำเริ่มหมอง ในระหว่างนั้นเอง พระจุลปันธกะก็ ทำไปทำไปใจก็เป็นสมาธิ เมื่อใจเป็นสมาธิเห็นผ้าซึ่งเคยขาวนี่หมองคล้ำ ก็ได้คิดขึ้นมาว่า จิตใจแล้วก็ ไม่ต่างจากผ้า ผืนนี้ ที่คล้ำนี่ก็เพราะกิเลส โลภะโทสะโมหะเข้ามาฉาบเข้ามาทา แต่ก่อนก็ขาวหรอกนะแต่ว่าหมองคล้ำเพราะกิเลส ก็เห็นโทษของกิเลสขึ้นมาอย่างชัดเจนเลยว่าโอ้ มันเป็นทุกข์มันเป็นโทษ จากผ้า สีขาวที่คล้ำ ที่ลูบคลำอยู่กับมือเนี่ย มันก็สะท้อนให้เห็นถึงสภาวะจิตของตนเอง เห็นธรรมชาติความเป็นจริงของธรรมชาติของจิต ที่ว่าจิตนั้นเคยสะอาดแต่ว่ามา ดำคล้ำหรือว่าเศร้าหมองเพราะกิเลส ด้วยอำนาจของสมาธิที่ตอนนั้นนี่มีแก่กล้าเนี่ย พอได้คิดตรงนี้ขึ้นมามันก็ สมาธิก็ อบรมปัญญา ให้แก่กล้าขึ้นมาด้วยก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์และพระจุลปันธกะนี้ก็ไม่ได้ทำ เพราะว่าต้องการบรรลุธรรมอะไรตอนนั้น ก็ทำอย่างที่พระเจ้าได้สอนแค่นั้นเอง แต่ว่าทำแล้วก็บรรลุธรรมได้ ในการบรรลุธรรมโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ อยากจะพ้นทุกข์นี่ มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าการที่จะบรรลุธรรมนั้นมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความอยาก ที่จริงความอยากนั่นแหละที่จะเป็นอุปสรรคโดยซ้ำของการเข้าใจธรรมะ การปฏิบัติธรรมถ้าหากวางจิตวางใจไว้ดี พอดีพอดีทางสายกลาง ไม่ ฟุ้งซ่าน ใจลอยแล้วก็ไม่กดข่ม อย่างที่พูดไว้เมื่อเช้า ทางสายกลางเนี่ย ก็นำไปสู่ การบรรลุธรรมได้ มันไม่เกี่ยวกับความอยาก และความอยากก็อาจจะเป็นอุปสรรค เพราะว่าก็ทำให้ไม่สามารถที่จะเห็น สภาวะความเป็นจริงตามธรรมชาติได้ ความอยากมันเป็นตัวขวางกั้นไม่ให้เข้าใจ หรือเห็นธรรมะ พระพุทธเจ้าเคยตรัสเปรียบเทียบกับไก่ที่ฟักไข่ แม่ไก่ฟักไข่เนี่ยไม่ว่าแม่ไก่อยากจะให้ไข่นี่มันฟักเป็นตัวหรือไม่ ถ้าฟักได้ที่มันไข่มันก็ต้องออกมาเป็นตัวจนได้ ไม่ว่าจะอยากหรือไม่อยาก เหมือนกับเรารดน้ำต้นไม้ ไม่ว่าเราจะอยากให้มัน ออกดอกหรือไม่ออกผลหรือไม่ถ้ารดทุกวันทุกวัน มันก็ต้องออกดอกออกผลจนได้ เพราะมันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยไม่ได้ขึ้นอยู่กับความอยากของเรา เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเนี่ยถ้าเราวางจิตวางใจให้ดี ตรงตามเหตุตามปัจจัยมันก็เกิดผล อย่างชายหนุ่มคนที่สามนี่ปฏิบัติธรรมก็ไม่ได้เคี่ยวปฏิบัติธรรมด้วยซ้ำ ก็ทำงาน แต่ว่าใจอยู่กับงานมีสติเกิดเป็นสมาธิ ถึงปัจจัยมันพร้อม ก็เกิดปัญญาขึ้นมาได้ งั้น ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม ถ้าเราวางใจ อย่างให้ดีก็คือมีสติ กายอยู่ไหนใจอยู่นั่น รู้ทัน ในความรู้สึกนึกคิดที่ปรากฏ ไม่ว่ากายเคลื่อนไหวไม่ว่าใจคิดนึกก็รู้ รู้แล้วก็วางรู้แล้วก็วางอาการที่รู้อยู่บ่อยๆเห็นอยู่บ่อยๆก็ทำให้เห็นความจริงของธรรมชาติ ไปในที่สุด มันไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าต้องมานั่งหลับตาไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าต้องมาเดินจงกรมหรือสร้างจังหวะอย่างเดียว ถ้าเดินจงกรมสร้างจังหวะทำด้วยความอยาก หรือว่าปล่อยใจลอย วางใจไม่เป็นทางสายกลางไม่อยู่บนทางสายกลางก็ไม่มีทางที่จะ ตรงสู่เป้าหมายได้ ทางสายกลางความหมายหนึ่งก็คือทางที่เข้าสู่เป้าหมาย ทางไหนที่ไม่ ไปสู่เป้าหมาย อันนั้นไม่ใช่ทางสายกลาง งั้นให้เราเข้าใจนะว่า อะไรก็ตาม สิ่งที่เราทำไม่ว่าอะไรก็ตาม อันนี้พูดทั่วๆไปเนี่ยไม่ได้หมายถึงต้องเป็นเรื่องไม่ใช่เป็นการไปลักขโมยไปจี้ปล้น หรือว่าทำสิ่งผิดกฎหมายที่เป็นอกุศลหมายถึงสภาพสิ่งที่มันเป็น สัมมาอาชีวะหรือว่าเป็นสิ่งที่ไม่เป็นโทษนะ ถ้าเราทำด้วยจิตที่มีสติ ใจใส่ลงไปในงาน ก็เป็นการปฏิบัติธรรม ได้ในตัวเอง อย่าไป คิดเหมือนสองคน ชายหนุ่มสองคนที่ว่าโอ้ ผ่าฟืนหาบน้ำนี่ไม่ใช่ปฏิบัติธรรม อาจารย์พุทธะก็บอกว่าการทำงานคือการปฏิบัติธรรม การทำงานก็มีหลายอย่าง งานภายนอกงานภายใน กรรมฐานก็คืองานภายใน งานภายนอกถ้าเราน้อมเข้ามาใส่ตัว นอกจากวางจิตวางใจให้เป็นแล้วน้อมเข้ามาใส่ตัว ก็ เห็นแจ้งเข้าใจธรรมะได้ ในสมัยพุทธกาลยังมี บางคนนะ บรรลุธรรมขณะที่ เล่นกายกรรมอยู่บน เส้นเชือกเป็นการบรรลุธรรมที่ประหลาดมาก อยู่บนเล่นกายกรรมอยู่เนี่ยแต่ว่าจิตเป็นสมาธิมาก บรรลุธรรมข้างบนน่ะบนนั้นแหละ บนขณะที่กำลังไต่เชือก ไม่ใช่ว่าต้องมา บรรลุธรรมขณะที่กำลัง นั่งสมาธิ นะหรือว่ากำลังจงกรมอยู่ อย่างพระอานนท์ก็เช่นเดียวกันพระอานนท์นี่ก็ เดินจงกรมทั้งวันบำเพ็ญเพียรทั้งวัน เพราะว่า ต้องการที่จะ ไปร่วมสังคายนา สังคายนาหลังจากที่พระเจ้าปรินิพพานนี้ต้องการพระอรหันต์500แต่ว่าตอนนั้นได้พระอรหันต์มาเพียงแค่499ขาดรูปหนึ่งก็ต้องการให้พระอานนท์นี่เนี่ยเข้าไปร่วมเพราะว่าท่านเป็นพหูสูตรทรงจำ พระสูตรได้เยอะมาก ทรงจำคำสอนได้เยอะ แต่พระอานนท์นั้นตอนนั้น ก็เป็นแค่พระอริยบุคคล ชั้นต่ำ ยังไม่ได้ถึงเป็นพระอรหันต์พระอานนท์ก็เลยต้องบำเพ็ญเพียรอย่างเต็มที่ ทำตั้งแต่เช้าสายบ่ายเย็นจนค่ำมันก็ยังไม่ได้ผล เสร็จแล้วก็เหนื่อยนะคืนนั้นแหละ คืนสุดท้ายก่อนที่จะมีการสังคายนาก็บำเพ็ญเพียรเต็มที่เลย แต่ไม่ได้ผล เหนื่อยก็ จะ นั่งเอนหลัง อยู่ในท่าที่เรียกว่าจะนั่งก็ไม่ใช่นะจะนอนก็ไม่ใช่กลางๆตรงนั้นแหละ แล้วก็บรรลุธรรมตรงนั้นเลย นะคือใจที่ผ่อนคลายอยากจะพักใจที่ผ่อนคลายเมื่อผ่อนคลายคือไม่ตึงนะไม่ตึงผ่อนคลายจนกระทั่งจิตเข้าสู่ภาวะสมดุล ก็บรรลุธรรม เป็นพระอรหันต์ ก็เลยได้ มีสิทธิ์เข้าร่วมสังคายนา ก็ทำให้ เราได้รับทราบ คำสอนของพระเจ้า ที่พระอานนท์ได้ทรงจำมาอย่างมากมาย เราก็ได้ประโยชน์มาจนทุกวันนี้ ในเรื่องการ วางจิตวางใจให้พอดีพอดี พอดีพอดีแล้วอยู่บนทางสายกลางด้วยนะ ทางสายกลางนี่เคยพูดแล้วว่ามันไม่ได้หมายถึงความพอดี ความพอดีหมายถึงว่าไม่มากไม่น้อยแต่ทางสายกลางนี่ มันหมายถึงที่ไม่ใช่ทางสุดโต่งสองทาง ไม่กดข่มแล้วก็ไม่ฟุ้งซ่านใจลอย บางทีทำความเพียรมากไป ก็เรียกว่าไม่พอดีก็เกิดปัญหา ความเพียรมากไปความเพียรน้อยไปนี่ไม่ถูก พระเจ้าเปรียบเหมือนกับพิณสามสายสายที่อยู่ตรงกลางไอ้สายตรงกลางนี่คือสายที่ไม่ตึงไม่หย่อน สายกลางๆนี่เราก็เลยไปเข้าใจว่านั่นแหละไอ้การที่ไม่ตึงไม่หย่อน คือทางสายกลางอันนั้นไม่ใช่มันคือความพอดีที่เขาเรียกว่าวิริยะสมตา ความเพียรแต่พอดี อันนั้นเป็นคนละส่วนกับทางสายกลาง เพราะนั้นก็ให้เราเข้าใจนะว่าอะไรคือการปฏิบัติธรรมแล้ว การวางจิตวางใจอย่างไรถึงจะเรียกว่า เอื้อต่อการ ปฏิบัติธรรม